สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PCD Studio นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องเทคนิคการทำ Sidechain นะครับว่ามันคืออะไรแล้วเราสามารถนำไปใช้งานอะไรยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง Sidechain หรือว่าเทคนิคการทำ Sidechain นะครับว่ามันคืออะไรแล้วมันมีหลักการอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องนะครับ ผมขออนุญาตฝากคอร์สเรียนออนไลน์นะครับของ PCD Studio นะครับ มีชื่อคอร์สว่า MUSIC PRODUCTION นะครับ by PCD Studio นะครับ ในคอร์สนี้นะครับเราก็จะมีเป็น Basic Recording ก็คือการบันทึกเสียงพื้นฐานนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของคอร์ส Basic Mixing นะครับ ก็จะเป็นพื้นฐานการ Mixing นะครับ จะเรียนรู้วิธีการใช้เครื่องมือต่างๆ วิธีการทำขั้นตอนหรือแนวคิดต่างๆนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์มุมบนขวามือ แล้วก็ที่ description ก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง Sidechain นั่นเองว่ามันคืออะไร ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักเคยได้ยิน บางคนก็อาจจะใช้กันอยู่ จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าเทคนิคการทำ Sidechain เนี่ยมันมีมาค่อนข้างนานแล้วครับ ยุคก่อนนะเนี่ยที่เป็นยุคของดนตรี edm หรือว่าเป็นดนตรีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เทคนิคการทำ Sidechain เนี่ยมันถูกใช้กันอย่างแพร่หลายมากเลย อย่างเช่น
The beat back.
Sidechain เนี่ยมันจะเป็นอาการของเสียงที่มันจะเกิดการวูบวาบอ่าอย่างเช่น อาการของการ Sidechain จะเป็นประมาณนี้ สังเกตที่เสียงเบสนะครับ มันจะมีอาการวูบวาบอ่าถ้ามันไม่มี Sidechain มันจะเป็นอย่างนี้ ฟังเสียงเบสดีๆ อันนี้แหละครับเรียกว่าการทำ Sidechain นะครับก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่า Sidechain เนี่ยมันคืออะไร Sidechain นะครับคำนิยามของมันก็คือการนำสัญญาณเสียงสองสัญญาณนะครับเข้ามาประมวลผลเพื่อทำ process ทีนี้เนี่ยไอการ Sidechain เนี่ยมันสามารถแบ่งได้เป็นสองกรณี กรณีแรกก็คือการใช้ Dynamic Processor เนี่ยเข้ามาทำ Sidechain ก็อย่างเป็นตัวอย่างเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดู อีกกรณีหนึ่งคือมันเป็นการ Sidechain เพื่อหลีกเลี่ยงย่านความถี่ เราจะเจอกันในพวก Campressor ที่มันสามารถ Sidechain พวกความถี่อะไรอย่างเงี้ยได้อ่านั่นก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่ง Sidechain เนี่ยมันก็คือการนำสัญญาณสองสัญญาณเข้ามา process กันเพื่อที่จะทำการหลีกเลี่ยงกัน ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าผมมีเสียงคลิกมาหนึ่งเสียง อีกเสียงหนึ่งผมอาจจะเป็นเสียงเบสหรือว่าเสียงคีย์บอร์ด ทีนี้ถ้าเราต้องการจะทำ Sidechain กันเนี่ยเราก็จะเอาสัญญาณสองสัญญาณเนี่ยมาทำการ process กันเพื่อให้มันเกิดการ Sidechain แต่ทีนี้เนี่ยการ Sidechain เนี่ยมันสามารถทำได้โดยหลักการทำงานของ Campressor ที่เราเข้าใจกันเนี่ยคือ Campressor จะทำหน้าที่ในการกดเสียงที่มันดังมากเกินไปจะทำการตบลงมาให้มันมี dynamic range ที่เท่ากันอ่าแต่ทีนี้ถ้าเรานำมันมาใช้ในการทำ Sidechain เนี่ยเจ้าตัว Campressor เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ในการกดเสียงที่เราจะทำ Sidechain เนี่ยให้มันวูบลงไปอ่าแล้วพอ Campressor มันปล่อยเนี่ยไอเสียงนั้นเนี่ยมันก็จะคืนกลับมา ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าผมมีเสียงคลิก ทีนี้ผมต้องการเอาเบสเนี่ยมาทำ sidechain กับเสียงคลิกอ่ะเราจะทำเพื่ออะไรต้องบอกก่อน การทำ sidechain เนี่ยเราทำเพื่อไม่ให้เสียงสองเสียงเนี่ยมันเกิดการทับกัน ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าในดนตรี edm เนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีพวก sub bass อ่าพวกเบสที่มันเป็นย่านต่ำๆเนี่ยเวลามันเล่นพร้อมกับคลิกเนี่ยมันจะทับกัน ถ้าเราไม่มี sidechain เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเกิดความพร่ามัว ไม่เกิดความกระชับ ทีนี้เนี่ยเราก็เลยจะใช้เทคนิคการทำ sidechain เนี่ยเข้ามาทำให้เสียงสองเสียงเนี่ยมันไม่ซ้อนทับกัน โดยที่เราจะใช้ Campressor เนี่ยเข้ามาสั่งให้เบสเนี่ยมันเกิดการ sidechain กับเสียงคลิก หลักการของมันก็คือผมจะทำการ insert plugin compressor เนี่ยเข้ามาใน channel ของเสียงเบส อันนี้คือ Logic นะ Logic มันจะมีฟังก์ชันของการ sidechain ก็จะอยู่ทางมุมขวาบน จากนั้นเนี่ยผมจะทำการให้เบสเนี่ยไป sidechain กับเสียงคลิก ผมก็เลือกให้มันเป็นคลิก จากนั้นเนี่ยเวลาเราทำการปรับค่า Campressor เนี่ยสังเกตดูนะครับ ถ้าผมปรับ threshold น้อย มันก็จะไม่ sidechain เพิ่ม threshold มันลงมา เสียงเบสเนี่ยมันจะเกิดความวูบวาบมากยิ่งขึ้น หลักการการปรับ Campressor เนี่ยก็เหมือนเวลาเราใช้ Campressor ทั่วๆไปเลย ถ้าเกิดพวก Attack ก็คือมันก็จะเริ่มที่หัวห้องเลย Release ก็คือจะให้มันปล่อยช้าหรือปล่อยเร็วอ่ะสมมุติถ้าผมอยากจะให้มันมีความวูบวาบแบบเร็วๆเนี่ยผมก็จะปรับ Release ให้มันเร็วอ่ะลองฟังดู แต่ถ้าผมอยากจะให้มันมีความวูบวาบที่มันช้าลงหรือน้อยลง ผมก็จะทำการเพิ่ม release มันให้เยอะขึ้น มันก็จะเป็นอาการนี้ครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราใช้ Campressor เนี่ยมันก็จะเป็นอาการนี้ อีกกรณีหนึ่งมันจะเป็นการ sidechain โดยใช้หลักการทำงานของ gate ที่เราเข้าใจกันเนี่ยก็คือ gate มันจะทำหน้าที่ในการกั้นสัญญาณไม่ให้สัญญาณที่มันไม่ถึงจุด threshold เนี่ยผ่านออกมาได้ พอเรามาใช้กับการทำ sidechain เนี่ยมันจะตรงกันข้ามครับ มันจะทำการ sidechain เสียงที่มันเริ่มเบาลงไปเนี่ยให้มันหายไป ไอเสียงที่ดังผ่านจุด threshold เนี่ยมันก็จะดังขึ้น มันก็จะตรงข้ามกับการใช้ Campressor เมื่อกี้เลย อาการมันจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ยังไม่มี sidechain นะ จะเป็นอย่างนี้ พอผมใส่ sidechain ที่มันเป็น gate เข้าไปมันจะเป็นอย่างนี้ สังเกตไหมฮะว่ามันจะเล่นพร้อมกับคลิก แล้วพอมันเบาลงเนี่ยเสียงมันจะถูกตัดไปเลย อันนี้จะเป็นหลักการทำงานของ sidechain ที่เป็น gate วิธีการทำงานของมันก็ปรับคล้ายๆกันก็คือเราต้องการจะให้มันทำงาน sidechain ยังไงอ่ะสมมุติว่า ถ้าเราอยากจะให้มันมีหางเสียงเราก็ทำการเพิ่ม release ให้มันเยอะขึ้นอ่านั่นแปลว่า gate เนี่ยมันจะทำงานยาวขึ้น มันก็จะเป็นอาการนี้ครับ ถ้าผมเพิ่ม release ขึ้น เห็นไหมฮะ หางเสียงเนี่ยมันก็จะยาวขึ้น แต่ถ้าผมลด release มันลงมา มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะด้วนๆไปเลย ก็ประมาณนี้สำหรับหลักการทำงานของ Sidechain นะครับที่จะเป็นในฝั่งของการใช้ Campressor แล้วก็การใช้ gate แต่ทีนี้นะเมื่อเรารู้แล้วว่าหลักการทำงานของมันเนี่ยมันมีลักษณะการ Sidechain เป็นอย่างนี้ ถ้าถามว่าเราสามารถนำไปใช้อะไรได้อีกอ่ะคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจแหละว่า Sidechain เนี่ยทั่วไปเขาก็จะพวก edm เนี่ยเขาก็จะทำกันแค่นี้อ่ะอาจจะเอาเสียง pad เสียง synth อะไรอย่างเงี้ยมา sidechain กับ kick หรือเสียงเครื่องดนตรีอื่นๆแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำดนตรี edm เนี่ยเทคนิคเนี้ยมันก็สามารถนำไปใช้อย่างอื่นได้เช่นกันนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น ผมมีเสียงร้องมาหนึ่ง track อันนี้เป็นเสียงร้องปกติที่ผมทำการ compress ใส่ อี คิว เอาไว้ มันจะเป็นอย่างนี้
เธออยู่ไกลสุดฟ้าหรือไม่มีตัวตน เธออยู่ไกลแค่ไหน ทั้งชีวิตพี่รอเธอพอไหมหรือ
อ่ะอันนี้คือเสียงร้องต้นฉบับ ทีนี้เนี่ยเทคนิคการทำ sidechain เนี่ยเราสามารถนำมาใช้กับเสียงพวกนี้ได้อ่ะสงสัยใช่ไหมฮะว่ามันใช้ยังไง เคยเจอไหมครับบางทีเราใส่เอฟเฟกต์เข้าไปในเสียงร้องหรือเสียงอะไรก็ได้ ทีนี้เนี่ยเอฟเฟกต์เนี่ยมันเกิดความพร่ามัวเวลาเราใส่ reverb ใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้ซอสเสียงของเราเนี่ยมันเกิดความมัวเกิดความคลุมเครือ ส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากการปรับเอฟเฟกต์ที่บางทีเราอยากจะให้มันมีเสียงฟุ้งมีเสียงแบบก้องกังวาน พอเวลามันมีความก้องกังวาน หรือว่า reverb time ที่มันนานมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้ซอสเสียงเนี่ยมันเกิดความคลุมเครือไปด้วย ทีนี้ผมจะใช้เทคนิคการ sidechain เนี่ยมาทำให้เอฟเฟกต์เนี่ยมัน sidechain กับเสียงร้องอ่ะเดี๋ยวลองดูถ้าผมยังไม่ทำ sidechain นะครับ อันนี้ผมทำการ send เสียงร้องไปใส่เอฟเฟกต์ reverb มันก็จะเป็นอย่างนี้
เธออยู่ไกลสุดฟ้าหรือไม่มีตัวตน
สังเกตเสียงเอฟเฟกต์นะครับ มันจะก้องมากเลย
เธออยู่ไกลแค่ไหน
ถ้าผมเพิ่มเอฟเฟกต์
ทั้งชีวิตพี่รอเธอพอไหม หรือต้องรอจน หมดลมหายใจ
ทีนี้สังเกตไหมครับว่าเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะ มันเยอะมากๆเลยแหละ มันเกิดความกังวานมากจนซอสเสียงของเราเนี่ยมันจมลงไป ทีนี้เนี่ยผมจะทำการใช้เทคนิคการ sidechain เนี่ยเข้ามาทำให้เอฟเฟกต์เนี่ยมัน sidechain กับเสียงร้อง มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
เธออยู่ไกลสุดฟ้าหรือไม่มีตัวตน เธออยู่ไกลแค่ไหน ทั้งชีวิตพี่
สังเกตไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมไม่ได้ใช้ sidechain จะเป็นอย่างนี้
เธออยู่ไกลสุดฟ้าหรือไม่มีตัวตน
ถ้าผมทำการ sidechain เอฟเฟกต์มันจะเป็นอย่างนี้
เธออยู่ไกลสุดฟ้าหรือไม่มีตัวตน
สังเกตไหมครับว่าเสียง Attack เสียงแรกเนี่ยเสียงร้องที่มันออกมาคำแรกๆเนี่ยมันจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเทคนิคการทำ sidechain เนี่ยมันจะไป sidechain ให้เอฟเฟกเนี่ยมันมา sidechain กับเสียงร้อง เมื่อไหร่ก็ตามที่สัญญาณเสียงร้องเข้ามาเนี่ยมันก็จะกดเอฟเฟกให้ drop ลงไปก่อน ทีนี้พอเสียงร้องเริ่มหายไปเนี่ยเอฟเฟกมันก็จะเริ่มฟุ้งกลับมา นี่แหละครับคือเทคนิคที่จะทำให้เสียงร้องของเราเนี่ยไม่ถูกเอฟเฟกกดจนจมลงไปนะครับอ่าลองฟังอีกทีนึง ถ้ายังไม่มี sidechain effect จะเป็นอย่างนี้
เธออยู่ไกลสุดฟ้าหรือไม่มีตัวตน เธออยู่ไกลแค่ไหน ทั้งชีวิตพี่รอเธอพอไหม หรือต้องรอ
อ่ะพอผมทำการ sidechain effect มันจะเป็นอย่างนี้
เธออยู่ไกลสุดฟ้าหรือไม่มีตัวตน เธออยู่ไกลแค่ไหน ทั้งชีวิตพี่รอเธอพอไหม หรือต้องรอจน หมดลมหายใจ
อ่า นี่แหละครับก็คือเทคนิคการใช้ sidechain นะครับกับเสียงอื่นๆ ไม่จำเป็นนะครับว่าเราจะต้องไปทำการ sidechain เหมือนพวกแนวดนตรี edm อะไรอย่างนี้ การ sidechain เนี่ยมันสามารถนำมาใช้งานได้หลากหลายมากเลยครับ ไม่ว่าจะใช้งานกับเอฟเฟกการใช้งานกับเสียง สอง เสียง หรือว่าเราสามารถนำมาปรับแต่งใช้งานได้อ่ะก่อนอื่นผมอธิบายก่อนเมื่อกี้ที่เราทำเทคนิคการ sidechain กับเอฟเฟกเนี่ยมันทำยังไง หลักการคล้ายๆกันครับ ผมทำการ send สัญญาณเสียงที่ต้องการใส่เอฟเฟกเนี่ย send ไปที่ bus หนึ่งเพื่อใส่เอฟเฟกผมก็ insert เอฟเฟกเข้าไปปกติ จากนั้นผมก็ทำการ insert plugin Campressor เข้ามา หนึ่ง ตัวใน track Channel ของ Effect นะครับ จากนั้นเหมือนเดิมครับ อย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกเราต้องการจะ sidechain ใน Plugin Compressor เนี่ยมันจะขึ้น sidechain ตรงนี้ ผมอยากจะให้มัน sidechain กับเสียงร้องอ่ะผมก็เลือกเป็นเสียงร้อง จากนั้นก็ทำการปรับครับ Threshold คือตัวกำหนดว่าเราต้องการจะให้มัน sidechain มาก sidechain น้อยแค่ไหน ก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือถ้าเราปรับ threshold น้อย มันก็จะ sidechain น้อย ถ้าปรับ threshold เยอะมันก็จะทำการ sidechain หนักยิ่งขึ้นอ่าส่วน release ก็คือจะให้มันปล่อยช้าปล่อยเร็ว เหมือนหลักการการใช้ Campressor การใช้ gate ทั่ว ๆ ไปเลยครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของการ sidechain หรือว่าเทคนิคการทำ sidechain นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้ Channel PCD Studio ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ